เกียรติของบุตรเทพบดี มีชื่อว่ากสร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 2-6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 วันที่ 2 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ 2564 ครั้งที่ 47/2564 เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและร่วมพิจารณาติดตามผลการดำเนินงานป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 3 สิงหาคม เวลา 9:30 น.นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงและรับฟังแนวทางการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับพนักงานราชการเฉพาะกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และพนักงานราชการเฉพาะกิจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินการ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับพนักงานราชการเฉพาะกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีนายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม และในเวลาเดียวกัน นายภัควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 7/2564 ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการและประเมินสถานการณ์มาตรการป้องกันโควิดของจังหวัดฉะเชิงเทรารวมถึงปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด มีนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 5 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ 2564 ครั้งที่ 48/2564 เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและร่วมพิจารณาติดตามการดำเนินงาน ป้องกัน ควบคุม และระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด มีนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม สถานการณ์ด้านแรงงานของจังหวัดฉะเชิงเทราผลดำเนินการรับคำร้องคร.7 และผลวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2564 ดังนี้ รับคำร้องคร.7 จำนวน 8 คำร้อง 12 คน จำนวนเงิน 506,684 บาท 40 สตางค์ ค่าชดเชยจำนวน 5 คำร้อง 8 คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน 3 คำร้อง 4 คน ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 200 คำร้อง 364 คน เป็นเงินรวม 15,233,365 บาท 75 สตางค์ ค่าชดเชยจำนวน 83 คำร้อง 142 คน ค่าจ้างและอื่นๆ จำนวน 117 คำร้อง 222 คน ผลการวินิจฉัยคำร้องเรื่องเสร็จจำนวน 12 คำร้อง 20 คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงินจำนวน 443,547 บาท 38 สตางค์ ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน จำนวน 213 คำร้อง 289 คน ได้รับเงินรวม 6,529,068 บาท 38 สตางค์ การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา 75 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2564 มีจำนวนทั้งหมด 15 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน 16,313 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม 86 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 17,554 คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้องจำนวน 35 แห่ง ยุติแล้วจำนวน 33 แห่ง ยังไม่ยุติจำนวน 2 แห่ง ข้อพิพาทแรงงานจำนวน 1 แห่ง ยุติแล้วจำนวน 1 แห่ง ข้อขัดแย้งจำนวน 4 แห่ง ยุติแล้วจำนวน 4 แห่ง ไม่มีการผละงาน ผลการดำเนินคดีด้านความปลอดภัยในการทำงาน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ถึงปัจจุบัน จำนวน 246 แห่ง 17,309 คน การดำเนินการให้สถานประกอบกิจการได้รับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001 ถึง 2564 หรือประกาศแสดงตนเอง ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน จำนวน 25 แห่ง การดำเนินคดีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน ดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ตามมาตรา 10 มาตรา 17/1 มาตรา 67 มาตรา 70 มาตรา 75 มาตรา 115/1 มาตรา 118 มาตรา 124 และมาตรา 139 วงเล็บ 2 จำนวน 41 คดี ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 มาตรา 8 มาตรา 13 และมาตรา 16 จำนวน 4 คดี กสร. คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
องค์เทพบดีคุ้มครองป้องกัน ข้าราชการของไทยไม่หวั่น
ทำงานบริการสร้างสรรค์ เพื่อปวงประชา